สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดคณิตศาสตร์กัน ฝึกลมปราณกันทุกวันครับ คลิปละ หนึ่ง โจทย์ถ้วน คลิปนี้เราจะมา integrate e กำลัง x หารด้วย หนึ่ง บวกด้วย e กำลัง สอง x dx กันนะครับ ถ้าเราพิจารณาตัวส่วนข้างล่างเป็น u ทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งบวก e กำลัง สอง x เนี่ยนะครับ เรา diff ปุ๊บจะมีปัญหานิดนึงครับ เพราะว่า diff หนึ่งบวกด้วย e กำลัง สอง x จะได้ e กำลัง สอง x เหมือนเดิม ข้างบนมัน e กำลัง x เนาะ มัน e กำลัง x กับ e กำลัง สอง x ตัดกันมันจะไม่หายหมดนะครับงั้นต้องปรับกลยุทธ์ใหม่นะครับ คงต้องเลือก u เป็นแค่ e กำลัง x เฉยๆนะครับ เพราะ e กำลัง สอง x ก็คือ e กำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะนะครับ วิธีทำเราพิจารณาตัวแปร u นะครับ เป็นแค่ e กำลัง x นะครับ ให้ u เท่ากับ e กำลัง x นะครับ du by dx นะครับ ก็จะไม่เสียทีละ มันก็จะได้เป็น e กำลัง x เหมือนเดิม ซึ่งแปลว่า du ส่วนด้วย e กำลัง x เท่ากับ dx นั่นเองนะครับ เมื่ออาจารย์เก็บ dx ได้เรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่โจทย์เนาะ integrate e กำลัง x ส่วนด้วย หนึ่ง บวกด้วย e กำลัง สอง x dx ก็จะเท่ากับ integrate e กำลัง x ส่วนด้วย หนึ่ง บวกด้วย u กำลังสอง e กำลัง x นะครับ คือ u มัน e กำลัง สอง x ก็คือ u กำลังสองเนาะ ส่วน dx คือ du ส่วนด้วย e กำลัง x นั่นเองนะครับ e กำลัง x ตัวบนกับตัวล่างก็จะตัดกันนะครับ กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนนะครับเอ่อหนึ่งบวกด้วย u กำลังสอง du เฉยๆนะครับ integrate เศษหนึ่งส่วน a กำลังสองบวกด้วย u กำลังสอง du เนี่ยจะเป็น arc tan นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนค่าคงที่ a แล้วก็คูณกับ arc tan ของ u ส่วนด้วย a นะครับ a คือ หนึ่ง ครูเขียน หนึ่ง ไว้ก่อนนะ บวกด้วยสเกลา c นะครับ เนื่องจาก หนึ่ง ส่วน หนึ่ง มันก็ได้ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ครูแค่แทนค่า u กลับไป ก็กลายเป็น arc tan ของ e กำลัง x นะครับ บวกด้วย c นะครับ